นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่แปดร้อยสี่ความต้องการของลานสงครามเทวาลัย เปิดภาพมาที่ลู่โจนะครับเมื่อดวงอาทิตย์ยามเช้าวันใหม่นั้นหวนขึ้นสู่ท้องฟ้าแสงแดดอันสดใสก็ได้ผลักเมฆหมอกยามเช้าให้จางหายไปแสงที่ส่องลงบนหุบเขาเมฆานี้นั้นทำให้ที่แห่งนี้ดูสวยงามราวกับสวงสวรรค์หลังจากทำสมาธิตลอดทั้งคืนลู่โจก็รู้สึกถึงพลังลมปราณที่ได้รับการเติมเต็มหลังจากที่ได้รับเซรามิกประกายม่วงกลายเป็นสมบัตินะครับส่วนตัวและเขานั้นได้อัปเกรดมันให้กลายเป็นระดับว่างเปล่าความเร็วในการฝึกฝนของตัวเขาก็รุดหน้าขึ้นมากกว่าเดิมถึงสามเท่าตัวไม่แปลกเลยที่เย่เจินนั้นจะมีพลังการฝึกฝนตัวอยู่ในระดับเดียวกันกับผู้มีพลังอวตารดอกบัวสิบกีบทั้งๆที่อายุยังน้อยหากเขาไม่ได้ใส่ใจอยู่กับการฟื้นฟูชีวิตที่สูญเสียไปเย่เจินคงจะกลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบไปเนิ่นนานแล้วในตอนแรกเองก็มีเสียงของใครบางคนในตอนนั้นเองก็มีเสียงของใครบางคนดังขึ้นมาจากด้านนอกผู้อาวุโสลู่เจ้าสำนักเนี่ยเชิญท่านไปหารือกันที่ห้องโถง อืม ข้าเข้าใจแล้ว ลู่โจค่อยๆลุกขึ้นในเวลาเดียวกันนั้นเองเขาก็ได้ตรวจสอบระบบจี้เหลียงไอ้ม้าทรยศนั่นมันไปไหนแล้วแล้วศิษย์คนไหนกันนะที่จะทำให้ฉันได้รางวัลนะลู่โจไม่คิดเรื่องนี้ต่อนะครับเขาเดินไปที่ห้องโถงใหญ่เมื่อเนียชิงหยุนซิกงเปยเซินและคนอื่นๆเห็นนะครับทุกคนก็ยืนขึ้นต้อนรับเขาพี่ลู่ผัววุโสลู่ ลู่โจได้โบกมือทักทายทุกคนไม่จำเป็นต้องพิธีรีตรองหลังจากนั้นเขาก็กวาดสายตามองสาวกของตัวเองอยู่เฉิงไห่หยวนเอ๋อหอยสังยืนอยู่ไม่ไกลจากกันลู่โจเห็นแบบนั้นก็ขมวดคิ้วศิษย์พี่คนรองของพวกเจ้าไปไหนกันหยวนเอ๋อส่ายหัวเออศิษย์พี่รองเป็นพวกลึกลับ เออไม่มีใครรู้เลยว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนอยู่เฉิงไห่พูดต่อศิษย์น้องรองชอบอยู่คนเดียวท่านอาจารย์ไม่ต้องกังวลไปแม้ว่าภูเขาเมฆาจะถล่มแต่เจ้านั่นต้องไม่เป็นไรแน่ลู่โจพยักหน้าเล็กน้อยเนี่ยชิงหยุนรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยเมื่อได้ยินการเปรียบเปรยเช่นนั้นในเวลาเดียวกันนะครับซิกงเปยเซินกับหัวเราะแทน ฮ่าฮ่าฮ่ามันเป็นเรื่องจริงที่ศิษย์ของท่านนั้นมีความสามารถไม่เหมือนใครพี่ลู่วิถีดาบของเขาถูกขัดเกลาจนไปถึงจุดสูงสุดแล้วข้าแน่ใจว่าเขาจะต้องไปถึงวิถีแห่งดาบราชันภายในไม่กี่ปีต่อจากนี้ได้เป็นแน่แต่ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการนั้นมีเพียงแค่โชคภายในสิบปีเขาจะต้องไปถึงพลังอวตารดอกบัวสิบกลีบได้แน่ เนี่ยชิงหยุนที่ได้ฟังแบบนั้นตกใจถ้าหากเจ้าชมเชยเขาขนาดนั้นเขาจะต้องเป็นยอดฝีมือที่หาตัวจับยากแน่สีโกงเปยเซินหันไปมองเนี่ยชิงหยุนด้วยท่าทีอันเบื่อหน่ายเขาตั้งใจจะทำให้เนี่ยชิงหยุนตกใจนะครับยิ่งขึ้นไปอีกเฮ้อส่วนนี้ก็คือศิษย์คนแรกของพี่ลู่ถ้าหากจะพูดถึงทักษะการใช้กระบี่ของเขาละก็ข้าคิดว่าเขาคงมีฝีมือไล่เลี่ยกับเจ้าแล้วล่ะนะเลียชิงหยุนหืม เนี่ยชิงหยุนหันไปมองทางยู่เฉิงไห่นะครับเมื่อเห็นกระบี่นินโลหิตอาวุธระดับว่างเปล่าที่เหน็บอยู่ข้างเอวเนี่ยชิงหยุนก็อดไม่ได้ที่จะอิจฉาตัวเขานั้นมีเพียงแค่อาวุธระดับสวงสวรรค์เพียงเท่านั้นยู่เฉิงไห่พูดขึ้นท่านเจ้าสำนักเนี่ยไว้วันไหนพวกเรามาปะมือแลกเปลี่ยนฝีมือกันได้หรือเปล่าล่ะเฮ้อข้าเองก็มองหาคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมกับข้ามาตลอดเช่นกันเนี่ยชิงหยุนตอบกลับสีกงเปยเซินที่เห็นเนี่ยชิงหยุนตอบรับแบบนั้นนะครับถึงกับพูดไม่ออกตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้พูดเย้ยหยันออกมาเฮ้เนี่ยชิงหยุนผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวสิบกลีบผู้ยิ่งใหญ่แห่งหุบเขาเมฆาบัดนี้ยอมลดตัวประจันหน้ากับผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากลีบข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าน่ะจะมีวันนี้เนี่ยชิงหยุนถึงกับพูดไม่ออกในตอนนั้นเองเนี่ยชิงหยุนนะครับจะตอบโต้แต่ลู่โจของเราก็พูดมาเสียก่อนพอได้แล้วหลังจากนั้นลู่โจก็นั่งลงมีอะไรเข้าเรื่องซะ เนี่ยชิงหยุนพยักหน้าก่อนที่จะเริ่มพูด ลานสงครามเทวาลัยได้รับแจ้งว่าคนของพวกเขาถูกคุมขังอยู่ที่หุบเขาเมฆาแห่งนี้พวกเขาจะส่งทูตมาในวันนี้ก็เพื่อเรียกร้องให้พวกเราปล่อยตัวคนของพวกเขาแล้วข้อแลกเปลี่ยนล่ะลู่โจถาม จดหมายของพวกเขาไม่ได้ระบุอะไรในนั้นข้าคิดว่าคนของลานสงครามเทวาลัยคงจะมาถึงในอีกไม่ช้า ในตอนนั้นเองสาวกคนหนึ่งก็รีบเดินเข้ามาขอโค้งคำนับท่านเจ้าสำนักเนี่ยคนของลานสงครามเทวาลัยมาถึงที่นี่แล้วขอรับคนอื่นๆพยักหน้าพวกเขาคาดคิดเอาไว้แล้วไม่มีใครแปลกใจ ให้พวกเขาเข้ามาได้ครับบนท้องฟ้าเหนือหุบเขารถม้าลอยฟ้ากำลังบินเข้ามาใกล้นะครับรถม้าลอยฟ้าคันนั้นเป็นของลานสงครามเทวาลัยนี่คือขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนดอกบัวแดง ลานสงครามเทวาลัยได้รับอนุญาตเข้าสู่เขามีคาโดยเหล่าสาวกเมื่อพวกเขาเข้าสู่ม่านพลังนะครับก็จะลงจอดก่อนที่จะลงจอดเพียงชั่วครู่นะครับเพียงแค่เวลาไม่กี่อึดใจเขาก็เดินทางไปที่ห้องโถงหลักผู้ฝึกยุทธมากกว่าสิบคนจากลานสงครามเทวาลัยเข้าสู่ห้องโถงพร้อมกับกล่องใบหนึ่งในมือเนี่ยชิงหยุนและซีกงเปยเซินนะครับที่อยู่ในนั้นจำผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งได้โมบูหยานชายผู้นำเราผู้ฝึกยุทธมาก็คือผู้อาวุโสโมบูหยานหนึ่งในผู้อาวุโสแห่งลานสงครามเทวาลัยเขาเป็นผู้อาวุโสที่ยู่เฉินซูผู้เป็นเจ้าสำนักนั้นไว้ใจมากที่สุดโมบูหยานโบกมือของเขา ในตอนนั้นเองก็มีผู้ฝึกยุทธนะครับวางกล่อง มาเอากล่องที่มาด้วยนั้นนะครับก็ได้วางลงบนพื้นและแล้วนะครับก็มีคนเดินเข้ามาเข้ามาจากนั้นก็วางกล่องเพิ่มนะครับตอนนี้กล่องนั้นก็มีหลายกล่องมากดูเหมือนว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างอยู่ในนั้นน่าจะเป็นสมบัติที่ใช้แลกตัวกับคนของพวกเขากระมัง เจ้าสำนักเนี่ยพวกเราพบกันอีกแล้วเจ้าวิหารซิกงเปยเซินก็เช่นกันโมบุยานทักทายพวกเขาตามลำดับเนี่ยชิงหยุนและซิกงเปยเซินดูไม่สบายใจเล็กน้อยหลังจากทักทายไปได้พักหนึ่งเนี่ยชิงหยุนก็ขมวดคิ้วก่อนจะพูดขึ้นผู้อาวุโสหมู่เจ้าจะไม่ทักทายผู้อาวุโสลู่หน่อยอย่างนั้นเหรอโมบุยานเงยหน้าขึ้นในที่สุดเขาก็สังเกตเห็นลู่โจนะครับในตำแหน่งที่แปลกประหลาดเขารีบโค้งคำนับอย่างเร่งรีบอ้อท่านต้องเป็นผู้อาวุโสลู่ผู้ที่สามารถเอาชนะเย่เจินได้แน่ ลู่โจมองดูโมบุยานก่อนจะพูดอย่างไร้ความรู้สึกพูดธุระของเจ้ามาซะ โมบุยานที่เห็นเช่นนั้นรู้สึกกระอักกระอ่วน คิดว่าทุกคนว่างยัง คิดว่าทุกคนว่างหรือไงกันไม่มีใครอยากมาเสียเวลาที่นี่หรอก โมบุยานเข้าเรื่องการเดินทางมาเยี่ยมเยียนของข้าในครั้งนี้มีเพียงคำขอเดียวที่ต้องการใช่แล้ว ในครั้งนี้มีคำขอที่ต้องการเพียงคำขอเดียวข้าหวังว่าเจ้าสำนักเนี่ยจะปล่อยคนของลานสงครามเทวาลัยที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดไปข้าหวังว่าของบรรณาการเหล่านี้จะตอบแทนลานสงครามเทวาลัยได้ หลังจากที่พูดจบโมบุยานก็โบกมือของตัวเองอีกครั้งผู้ฝึกยุทธที่ติดตามตัวเขามาก็ได้รีบเปิดกล่องมีกล่องนะครับเครื่องรางคุณภาพสูงทั้งหมดสามกล่องกล่องทองคำอีกหนึ่งกล่องกล่องยานะครับอีกหนึ่งกล่องกล่องคัมภีร์ลับอีกหนึ่งกล่องและกล่องอาวุธระดับสวงสวรรค์และอาวุธระดับโลกอีกสี่กล่องแม้แต่ในสำนักหลักด้วยกันนะครับสำนักหลักที่เป็นขุมกำลังใหญ่ๆของดินแดนดอกบัวแดงนั้น กับสมบัติที่อยู่ตรงหน้ามากมายมหาศาลนี้นั้นถือยังถือได้ว่าเป็นของที่มีมูลค่ามากมายและสูงส่งอยู่ดีเนี่ยชิงหยุนส่ายหัวโมบุหยาน คนของเจ้าสมรู้ร่วมคิดกับบ้านดวงดาราสวรรค์พวกเขาตั้งใจทำลายหุบเขาเมคาของข้าคิดว่าของแค่นี้จะทำให้ข้าปล่อยผ่านเรื่องทั้งหมดไปได้อย่างนั้นสินะ คิดที่จะแก้ไขทุกอย่างด้วยของขวัญเพียงแค่สิบกล่อง มันไม่ง่ายไปหน่อยอย่างนั้นเหรอโมบุยานก็ได้พูดตอบกลับไปนะครับนอกจากกล่องของขวัญทั้งหมดนี้ท่านประมุขของลานสงครามเทวาลัยจะเป็นฝ่ายขอไปเป็นการส่วนตัวด้วย ท่านประมุขลานสงครามเทวาลัย จะเป็นฝ่ายขออภัยโทษเป็นการส่วนตัวให้กับหุบเขาเมคาด้วยหืมอภัยโทษตอนนี้บ้านดวงดาราสวรรค์กำลังตกต่ำลงนับตั้งแต่ที่เย่เจินและเจ้าบ้านเฉินเทียนตูผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบเสียชีวิตลงยอดเขาทั้งห้าก็มิได้รุ่งโรจน์เหมือนกับในอดีตสาวกทั้งหลาย สาวกหลายพันของพวกเขาก็หนีไปชั่วข้ามคืนแต่เรื่องนั้นยังคงเป็นคนละเรื่องกับเรื่องที่หัวหน้าครูฝึกของลานสงครามเทวาลัยและคนของเรารวมไปถึงรองผู้บัญชาการ องครักษ์อย่างลู่ซานต้องเสียชีวิตที่นี่ท่านไม่มีทางแก้ตัวเรื่องนี้ได้ เพราะฉะนั้นท่านประมุขของพวกเราจะจัดการเรื่องนี้ให้กับพวกท่านเองเท่านี้หุบเขาเมคาก็พ้นผิดแต่ยังไงก็ตามโมบูยานหยุดพูดไปชั่วครู่ก่อนจะพูดต่อข้าต้องยืนยันให้ได้ก่อนว่าสาวกของลานสงครามเทวาลัยจะปลอดภัยไอ้หมอนี่นะครับมันเดินเข้าดุมๆมาถึงในส่วนของหุบเขาเมฆาและจะมาทำการอภัยโทษย้ำนะครับไม่ใช่มาขออภัยแต่มาให้อภัยโทษกับหุบเขาเมฆาดูเหมือนว่าพวกมันจะคิดว่าตัวเองสูงส่งยิ่งกว่าทุกสำนักในโลกใบนี้ เจ้ามาที่นี่ก็เพื่อเรียกร้องสินะสีกงเปยเซินขมวดคิ้วน้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไป ข้าไม่รู้หรอกนะว่าพี่ลู่จะคิดยังไงแต่ถ้าเป็นข้าข้าคงไม่ตกลงตามเงื่อนไขที่เจ้าว่าแน่โมบูหยานเจ้าไม่คิดว่าตัวเองโลภเกินไปอย่างนั้นเหรอ <laughs> ได้โปรดอย่าเข้าใจข้าผิดเจ้าวิหารซีกงท่านประมุขของพวกเราไม่ต้องการเติมไฟให้ความขัดแย้งไม่ว่าจะเรื่องอะไรพวกเราก็ควรที่จะหารือกันได้โมบูหยานรีบตอบกลับ ไม่จำเป็นต้องหารืออะไรอยู่เฉิงไฮพูดด้วยท่าทีที่เคร่งขรึม กลับไปบอกประมุขของเจ้าด้วยว่าเจ้านั่นนะไม่มีสิทธิ์มาพูดกับอาจารย์ของข้าถ้าหากทำให้ข้าเสียอารมณ์ไปมากกว่านี้ข้านี่แหละจะสังหารสาวกของพวกเจ้าทั้งหมดเองโมบูยานที่ได้ยินถึงกับตกตะลึงเขาหันไปมองยู่เฉิงไห่เฮ้ทำไมท่านต้องทำให้ข้าตกที่นั่งลำบากแบบนั้นด้วยยู่เฉิงไห่ส่ายหัวเฮ้อเจ้านั่นแหละที่เป็นคนทำให้พวกเราตกที่นั่งลำบาก ได้โปรดพิจารณาให้ถี่ถ้วนด้วยท้ายสุดแล้วข้อเสนอของข้าน่ะมันดีต่อทุกฝ่ายโมบูยานพูดขึ้น ในขณะนั้นเองนะครับลู่โจก็ได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงอันนุ่มนวลเจ้ามีชื่อว่าอะไรกันโมบูยานนะครับที่ได้ยินน้ำเสียงรู้สึกหนาวไปถึงขั้วกระดูกลูกผู้ชายอย่างข้าไม่มีวันปกปิดชื่อข้าโมบูยาน อยู่เฉิงไห่ขมวดคิ้วเจ้านี่พยายามด่าอาจารย์ของข้าที่ใช้นามแฝงอยู่หรือยังไงกันนะอยู่เฉิงไห่คิดในใจสีหน้าของลู่โจยังคงไม่แปรเปลี่ยนไปนะครับฟังให้ดีนะโมบูยานข้าจะตั้งใจฟังผู้อาวุโส วันนี้พวกเราจะฆ่าสาวกของพวกเจ้า ยี่สิบ คน ก็เพื่อเป็นการย้ำเตือน บอกประมุขของเจ้าซะถ้าหากเขาจริงใจจริง เขาก็ควรจะมาที่นี่เพื่อพูดคุยกับข้าด้วยตัวเอง ลู่โจพูดตอบกลับอย่างไร้อารมณ์ ชายชราคนนี้กำลังจะฆ่าคนโดยไม่มีเหตุผลเขาดูไม่ได้เกรงกลัวลานสงครามเทวาลัยแต่อย่างใด การตายของสาวกทั้ง ยี่สิบ คนของพวกเจ้าจะเป็นการชดใช้ให้กับ เป็นการชดใช้ชีวิตที่ดินแดนดอกบัวทองคำต้องสูญเสียไป สูญเสียไปกับการรุกรานของพวกเจ้าเมื่อวันก่อนก่อนหน้านี้ โมบูยานนะครับได้ยินรีบโค้งคำนับอย่างเร่งรีบ เฮ้ผู้อาวุโสลู่โปรดใจเย็นลงด้วย พวกเรานะยังคุยกันได้ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับ อี พี นี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับตอนที่ แปดร้อยห้า ชื่อตอนสื่อสาร ในตอนนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับกับ อี พี หน้าว่าโมบูยานนั้นจะสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับ แล้วก็จะหาข้อสรุปของทุกฝ่ายได้ใน การมาเยือนครั้งนี้เลยหรือไม่ หรือท้ายสุดแล้วนะครับ มันก็ต้องจบลงด้วยสงครามเลือด เราก็ต้องมาลุ้นกันในคลิปหน้ากันแล้วล่ะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ